พ่อได้วันไหนครับพ่อชัยวรมันที่เจ็ดประมาณเดือนหน้าได้ไหมสัก ตุลา สิบหกสิบสิบสามสิบสี่ตุลา อย่าคุยกับพ่อบ้างไม่ได้คุยกันหลายปีแล้ว ได้ไหมสิบสามสิบสี่ตุลาคมผมจะมาหาอาจารย์ที่นี่แล้วก็
គេ មិនទាន់មក ទេគេឡៃទៅសាងទៅសាងបនគេ
ขอขอขอนัด
โอ้แกแกยังไม่ได้ขึ้นมาแกไปสร้างปราสาทของแกอยู่
ที่นครธม
อืม
ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหม
อืม
แกไม่ว่างแกกำลัง
ช่วงนี้ไม่ว่างเนาะ
อืม
ช่วงนี้คุณพ่อชัยวันเจ็ดไม่ว่างเลยเดี๋ยวยังไง เรื่องเอกสารของผมที่ขึ้นศาลเนี่ยชนะใช่ไหมลุงเนี่ย
បានឯង ទៅ ទៅ
แกบอกว่าได้ได้แก
อืม
ได้
บอกว่าได้จ้ะ
อืม
ครับ
อืมแกทำให้แล้ว
แล้ว แล้วผมกลับเข้ามาเนี่ยจะให้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์หรือ
อืม